อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ว่าข้อยเฮ็ดหยังจะให้เบิ่งเนี่ยหอวัฒนธรรมแถวนี้นะเบิ่งเบิ่งเวียงจันทน์วะนี่ <laughs> คนลาวอะนะมีแต่คิดว่า เดี๋ยวก็สิมีคนมาเมี้ยน เขาจ้างแล้วพอแหงคนทำความสะอาดนั่นนี่เนาะความคิดมักง่ายโพด มันก็เลยเฮ็ดให้บ้านตัวเองน่ะบ่งามสิหาไผมาเมี้ยนเนาะของตัวเองเปื้อนนะถือไปถิ้มอยู่บ้านก็ได้ถังขี้เหงื่อก็มีอันนี้สกปรกโคตรเลย เวียงจันทน์แถวนี้ต่างประเทศย่างหลายหลายข้อยย่างมาข้อยก็อายเขาเจ้าอู้ยประเทศอิหยังสกปรกเอ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้บ่าวต้นได้มาที่สถานที่แห่งนี้นะทุกคนเนาะอ่าข้างหลังสวนลุมพินีมื้อนี้ก็มากับเบากับเพื่อนบ่าวเจี๊ยบเนาะทุกคนเพื่อนโตเคยเห็นถนนแบบว่าสวยๆงามๆอยู่ไสโตเคยเห็นน่ะ
อยู่ในประเทศไทยบ่
อือ
โอ้ก็บางนาเด้เพิ่นที่เข้าไป
บางนางามบ่
ว่างามเติบแหละในความคิด
งามหรือว่ามันอลังการมันมันสะอาดหรือว่ามันมันอลังการ
อลังการมันใหญ่
ปกติเขาเคยเห็นตั้งแต่ถนนที่สวยงามน่ะคืออยู่ตอนอยู่หน้าอยู่หน้าสวนเนาะอันนี้เฮามาเห็นเฮาสิพาโตมาเบิ่งถนนหลังสวนมื้อนี้น่ะ
บ่แม่น หลังสวนบ่
ขนาดหลังสวนก็ยังงามเด้เพื่อนเอ้ยนี่เด้นี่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 ทุกคนเนาะนี่คือถ้นนหลังสวนทุกคนมื้อนี้ก็บ่บ่ต้นมากับเพื่อนของบ่ต้น
บ่หลังสวน โอ โหนี่สะอาด
พาบ่เจี๊ยบมาเบิ่งเพราะว่าบ่ต้นเห็นเขาเอาลงอยู่ในเพจเนาะทุกคนว่าถนนหรือว่าฟุตบาทถนนหลังสวนเนี่ยสวยงามถือว่าสุดยอดเลยทุกคนปรับปรุงใหม่เนาะเพื่อนเบิ่งเห็นบ่เพื่อนโตเห็นนะ
งามอีหลีนี่อันนี้เป็นฟุตบาทถนนก็ถือว่างามฟุตบาท
อือ ฟุตบาท นั่งได้บ่เพื่อนนั่งได้บ่ตัว
ได้เหนือมันยังถือได้เพิ่น
ปอ
ว่า
อืม
แต่จะบ่มีฝุ่นเลยนะเพื่อน
พ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่
เงากิ๊กเลยแหละ
ปอเถอะถือว่าเส้นแบ่งจราจรนี่ชัดเจนขนาดทุกคนเอ้ยเนาะอ๋อเถอะเพื่อนเอ้ยสุดยอดเนาะเพื่อน
เพิ่นใส่คลื่นนี้ไว้เด้เพื่อน
อืมอันนี้คือแบบว่าคนพิการคนพิการ
คนพิการว่าคนว่าเวลานั้นเพิ่นเพิ่นเดินเพิ่นย่างสัมผัสได้
แต่ว่าถนนถนนที่สวยที่งามส่ำใดก็อย่าทุกคนเนาะเพิ่นบ่ได้ทิ่มเพิ่นบ่ได้ปะได้ทุกคนต้นไม้เพิ่นรักษาไว้คือเก่าได้เพื่อนนี่นะเพิ่นรักษาไว้ได้ต้นไม้นี่
เออ แน่นอนเพิ่นมาปลูกพู้นแหละเพิ่น
อืม เอามาปลูกเพิ่นเอามาปลูกทุกคนเอ้ยเบิ่งแน่นี่
อืม
ปอยอันนี้คือไฟส่องสว่างเพื่อน
แม่น
โซลาร์เซลล์บ่เพื่อนหรือแม่นหยังวะ
อ๋อโซลาร์เซลล์นี่
โซล่านะแม่นบ่
มันต่ออยู่เด้อเพิ่น
ต่ออยู่นะ
ต่อต่อสวิตช์แสงแดด
โซลาร์เซลล์แต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นบ่ถนนเส้นนี้ตัวสังเกตเห็นหยังบ่เพื่อนสายไฟบ่มี
บ่มีสายไฟ
สายไฟบ่มีเออย่านเศรษฐกิจอยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นมีนโยบายเพิ่นสิเอาสายไฟลงดินให้หมด
มันสะอาดติเนาะเพิ่นก็ที่ว่าอยู่มัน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 สิโล่งๆปกโล่งๆสะอาดตาเหลือเกินนะ
สาธุทุกคนเอ้ย นี่ นี่ ทุกคน เพิ่นจงพื้นที่ไว้ให้ต้นไม้เรียบร้อยนี่ทุกคนนี่แหละคือการวางวางผังเมืองของประเทศไทยทุกคนคือการวางผังเมืองของประเทศไทยเนาะคือว่า สุดยอดเลยแหละเนาะ ใครบางคนอาจสิบ่ฮู้ว่าสายไฟไปใส่หมดนี่เด้อทุกคนเนาะนี่ เพิ่นเอาลงนี่หมดแล้วทุกคนเนาะ สายไฟแม่นบ่มีเลยฟังนะนี่ เพิ่นเอาลงนี่หมด ทุกคน นี่อันนี้ก็ต้นทุกคน ว้าว อืมพี่น้อง
โอ้นี่เพื่อนน่ะ
ฮะ
รวมไฟเป็นยังไงสายไฟ
ฮะ
ลง
ศูนย์รวมอยู่หันทุกคนเนาะ
มันจะตรงนั้นแล้วตรงเอาลงดินน่ะตรงนั้นนะ
เออศูนย์รวมอยู่หันทุกคนเอาลงดินหมดเนาะ นี่ทุกคนต้นเปือยทุกคนเลยบ้านบ่ต้นห้องต้นเปือยนี่ ต้นเปือยหรือต้นกะเหลาวะเอาลงนี่หมดนี่ทุกคนเปิดช้ามาปู ว้าวพี่น้อง นี่คือถนนหลังสวนครับทุกคนสะอาดมากนี่ทุกคนอืม โอ้ย สุดยอดจริงๆพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้เห็นป่ะทุกคน อันในอนาคตข้างหน้าเนาะถนนแห่งนี้ก็เป็นสิเป็นถนนสีเขียวนี่เพิ่นปลูกไว้แล้วนี่ทุกคน เพิ่นปลูกไว้แล้วนี่ สิกลายเป็นถนนสีเขียวอีกแล้วนี่ อันนี้มันก็น่าน่าจะ ลงมาเนาะทุกคนเพิ่นสิเก็บไปทิ่มอยู่แล้วนี่นี่ นี่ สะอาด ทำเสร็จใหม่ๆเลยทุกคนเนาะ ว้าว พี่น้องเอ้ยเนาะนี่คือประเทศไทยทุกคนเนาะ นี่คือประเทศที่กำลังพัฒนาทุกคนเอ้ยกำลังพัฒนาเนี่ยถ้าพัฒนาแล้วจักสิซ้ำใดทุกคนเลย ถ้าพัฒนาแล้วบ่ฮู้ว่าสิซ้ำใดบ่ต้น บ่ฮู้สิบรรยายเลย เนาะโอ้ทางหน้าทุกคนเบิ่ง ทางหน้าครับ ว้าว ฮะ สะอาดบ่ทุกคนสายไฟไม่มีแล้วครับทุกคน สายไฟไม่มีแล้วครับ นี่ โห คนนี่ย่าง อ่านะ หลายๆคนอาจสิเข้าใจว่า คนท่องเที่ยวหลายและขยะสิหลายเนาะคือประเทศไทยน่ะเพิ่น รักษาความสะอาดทุกคนเพิ่นบ่ได้แบบว่า เพิ่นบ่ได้คิดว่ามีคนเก็บแล้วแล้วเพิ่นสิทิ่มไปทั่วทีปเนาะทุกคนทุกคนเป็นคนที่เก็บขยะหมดเลยนี่ทุกคน ลงนี่หมดนี่ ลงนี่หมดสายบ่มีเลยทุกคนสายบ่มีเลยนี่ นี่ทุกคนถ้าผู้ใดมาเที่ยวประเทศไทยว่าประเทศไทยบ่ปลอดภัยนี่บ่ต้นอยากให้เบิ่งนี่ทุกคน สี่โตอยู่นี่ทุกคนเอ้ย อือ สี่โตพี่น้องเอ้ย กล้องวงจรปิด พี่น้อง สี่โต อืม ทุกคนนี่ โอ้โห ตัวบ่ถ่ายเพื่อน ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกเด้มันสวยๆงามแบบนี้ อยู่บ้านเฮาบ่มีเด้ โอ้โหพี่น้องเอ้ย เงียบสะอาดมาก เงียบสะอาดมากทุกคนเอ้ย บ่ได้วุ่นวายแบบ เหมือนทุกคนคิดเนาะในเมืองแต่บ่วุ่นวายในเมืองแต่สะอาดทุกคนในเมืองแต่บรรยากาศดี นี่แหละจึงเหตุให้ประเทศไทยติดอันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยว ที่เดินทางมาเยี่ยมชมประเทศไทยเยอะ เยอะที่สุดเนาะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยปีนี้ คน โอ้โหพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเนาะ ว้าวอันนี้คือยังบ่ยังบ่ยังบ่เสร็จปานใดเด้อทุกคนเด้อ ว้าวทุกคน เบิ่งซอยบ่อต้นแน่พี่น้อง เบิ่งซอยบ่อต้นแน่เนาะ บ่อต้นสีย่างออกไปพุ่นทุกคนเนาะถนน อ่าชิดลม เนาะ นี่ที่น้องเบิ่งเอาทุกคน ถ้าประเทศไทยว่าบ่ฮู้ว่าว่าประเทศไทยบ่ปลอดภัยนะนี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่คือกล้องวงจรปิดครับ คือกล้องวงจรปิดครับทุกคนเนาะนี่กล้องวงจรปิด นี่มานี่ก็กล้องวงจรปิดอีกพี่น้อง นี่ มานี่ก็คือกล้องวงจรปิดอีกนี่ สี่โตนี่ทุกคน กล้องวงจรปิดนี่คือตำรวจคนที่สอง ทุกคนบ่ต้นแต่ก่อนบ่ต้นสงสัย บ่ต้นสงสัยนี่ทุกคนเนาะ บ่ต้นสงสัยว่า เพิ่นเอามาไว้เฮ็ดอีหยังอันนี้เนาะแต่ก่อนบ่ต้นสงสัยว่าเพิ่นเอามาไว้เฮ็ดให้คนนั่งซื่อๆได้ทุกคน เนาะ บ่ต้นสงสัยเพราะว่าไปทางใดก็เห็นนี่เนาะบ่ ระยะ บ่ห่างปันบ่ห่างไกลปานใดแต่เห็นอันนี้ทุกคนเห็นอันนี้ คิดว่าเพิ่นสร้างไว้ให้คนนั่งเนาะเพิ่นสิมักเอาไว้แบบนี้ตามฟุตบาทตามถนนต่างๆเนาะอันนี้บ่ต้นฮู้จักแล้วทุกคนเนาะแบบว่า เวลาไฟไหม้ถืออัคคีไฟเนาะเพิ่นสิมาเอาน้ำอยู่ในนี่ไปดับไฟเนาะทุกคน หัวจ่ายน้ำหัวจ่ายน้ำดับเพลิงเนาะทุกคนเนาะบ่ต้นฮู้จักบางคนอาจสิบ่ฮู้จักเลยทุกคนเด้ออันนี้คือหัวจ่ายน้ำเนาะหัวจ่ายน้ำดับเพลิงเนาะเวลาถือไฟไหม้มันยังบ่แม่นว่าสิคือ ประเทศกัมพูชาเด้กัมพูชาน่ะไฟไหม้น่ะไปผู้ วิ่งรถไปดูดน้ำอยู่คลองผู้อยู่ดูดน้ำอยู่บ่ออยู่บึงผู้มันสิทันจังเทื่อทุกคนเนาะอันนี้คือว่าการวางแผนชีวิตของคือการวางผังเมืองของประเทศไทยทุกคนเนาะถือว่าสุดยอดเลยนี่ นี่ นี่ทุกคนนี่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 บ่ห่างกันบ่ได้บ่ฮอดห้าสิบเมตรซ้ำ มีและกล้องวงจรปิดพี่น้อง เนาะ มีและกล้องวงจรปิดนะ โอ้โหพี่น้อง สุดยอดเลยย่านนี้ ย่านที่สุดยอดเลยครับ มุมนี้ครับทุกคน มุมนี้ครับโอ้โหทุกคน เนาะ นี่คือโมเมนต์ปักกิ่งนะทุกคน นี่คือไทยแลนด์นะครับ ใช่ปักกิ่งนะครับ นี่ พี่น้องฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ นี่บ่าวต้นอยู่ตรงนี้ครับทุกคน หลังสวนสอง โห ทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนกับบ่าวต้นกับศิลาอำลาพาจากพี่จากนอกไปแล้วเนาะกับฝากซองน้อยๆของบ่าวต้นไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของป้าของลุงมาสุขุสุคนเนาะหากบ่าวต้น ขอบคุณขอบคุณที่หากบ่าวต้นเนาะหักแน่นอนแต่ให้หักบ่าวต้นไปนานๆถ้าบ่มีพี่พี่น้องบ่าวต้นก็บ่มาฮอดจุดนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคน บ่าวต้นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ